สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้กับ Classic Gold Future นะคะ ในระยะนี้ทองคำก็เป็นช่วงที่ปรับฐานนะคะ โดยเปิดตลาดวันนี้ราคาทองคำมายืนอยู่ที่ 1,721.85 US ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ เคลื่อนไหวอยู่ระหว่าง 1,726 ถึง 1,733 นะคะ ราคาทองคำนะคะมีการ rebound ขึ้นมานะคะ ตามตลาดหุ้นในยุโรปและเอเชียที่ต่างปรับตัวสูงขึ้นค่ะ เมื่อรัฐสภากรีซนะคะได้ลงมติเห็นชอบมาตรการการรัดเข็มขัดนะคะ เพื่อแลกกับความช่วยเหลือระหว่างประเทศค่ะ และหลีกเลี่ยงการผิดนัดชำระหนี้นะคะ ที่จะบั่นทอนความเชื่อมั่นของตลาดในยูโรโซนค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ราคาทองคำยังได้รับปัจจัยบวกจากการแนวโน้มการปรับตัวสูงขึ้นของราคาน้ำมันนะคะ และการคงอัตราดอกเบี้ยในระดับต่ำของเฟดนะคะ ยังเป็นแรงหนุนต่อราคาทองคำในระยะกลางค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในระยะสั้นนะคะ ราคาทองคำยังมีแนวโน้มที่จะปรับตัวลงมานะคะ เนื่องจากบทสรุปในการแก้ไขปัญหาหนี้ในกรีซนะคะ ยังไม่ได้แน่นอนชัดเจนนะคะ และการปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือของสถาบันการเงิน จากสถาบันจัดอันดับเครดิตต่างๆนะคะ ก็กดดันให้ราคาทองคำค่ะ ไม่สามารถปรับตัวขึ้นไปแรงได้นะคะ ประกอบกับภาพทางเทคนิคนะคะ ราคาทองคำยังไม่สามารถทำไฮใหม่ที่บริเวณ 1,760 และยังไม่สามารถผ่านแนวต้านในแต่ละระดับได้ ก็จะกดดันให้ราคาทองคำกลับมาย้ำฐานเดิมนะคะ อีกครั้งก่อนที่จะปรับตัวสูงขึ้นในระยะต่อไปค่ะ เราลองมาดูกราฟในทางเทคนิคดูบ้างนะคะ จะเห็นว่าในราย 240 นาทีนะคะ ราคาทองคำนะคะมีแนวโน้มอ่อนตัวลงมาค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในบริเวณ 1,700 ค่ะ ค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะ เนื่องจากเมื่อราคาทองคำลงไปแตะที่บริเวณ 1,704 นะคะ ก็ปรับ rebound กลับขึ้นมานะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ในราย 240 นาทีนะคะ เส้น Stochastic นะคะ เริ่มหักหัวชี้ลงนะคะ ก็เป็นสัญญาณว่าราคาทองคำอาจจะอ่อนตัวได้นะคะ เราลองมาดูในรายวันดูบ้างค่ะ จะเห็นว่าพฤติกรรมของราคาทองคำนะคะ ในระยะนี้นะคะ ค่อนข้างคล้ายกับช่วงเดือนธันวาคมนะคะ ต้องรอดูว่าราคาทองคำนะคะ จะสามารถยืนอยู่ที่บริเวณ 1,700 ได้หรือไม่นะคะ หรือสามารถทะลุผ่านที่บริเวณไฮเดิมที่ 1,760 ได้หรือเปล่านะคะ บริเวณนี้เป็นบริเวณที่สำคัญนะคะ ที่จะชี้วัดว่าราคาทองคำจะทะยานขึ้นไปถึง 1,800 หรือว่าจะมีการปรับฐานลงมาที่ต่ำกว่าบริเวณ 1,700 หรือเปล่านะคะ ก็ในคืนวันนี้นะคะ ก็รอดูในกรอบก่อนที่บริเวณ 1,700 ถึง 1,745 นะคะ ถ้าราคาไม่สามารถผ่านแนวต้านที่บริเวณ 1,735 ถึงและ 1,745 นะคะ ก็จะมีการย่อตัวลงมาก่อนดูที่แนวรับที่บริเวณ 1,710 และ 1,700 ค่ะ ตามลำดับนะคะ ก็แนะนำนะคะ หากขึ้นไปแตะที่บริเวณแนวต้านแล้วไม่ผ่านนะคะ ที่บริเวณ 1,735 1,745 ก็แนะนำให้เปิด short ได้นะคะ เพื่อเป้าหมายทำกำไรที่บริเวณแนวรับค่ะ สำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ